วันนี้เราจะมาทำความสะอาดกระเป๋ากันนะคะ คราบสกปรกนะคะ ที่หูกระเป๋า ดูด้านหลังนะคะ ลูกค้า คราบสกปรก ทั้งใบเลยนะคะ เราจะมาทำความสะอาดด้วยมิกวันนะคะ สเปรย์ทำความสะอาด กระเป๋า และเครื่องหนังนะคะ อ่อยถอดสายออกก่อน ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียวนะคะ เราจะสาธิตอย่างนี้ให้ดูก่อนนะคะ ถอดก็ได้ สายออกก่อนนะคะ จะสาธิตให้ดูก่อนครึ่งนึงนะคะ ลูกค้า ฉีดมิกวันลงไป เขย่าขวดก่อน ลืมบอก เขย่าขวดทุกครั้งนะคะ แล้วเราก็เช็ด ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว สเปรย์น้ำนมทำความสะอาดเครื่องหนังนะคะ คราบสกปรก ดูนะคะลูกค้า นี้เช็ดไปแล้ว นี้ยังไม่เช็ดนะคะ ดูคราบสกปรกหลุดออกไปนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่าง ทำความสะอาดพร้อมบำรุงไปในตัวนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จทั้งใบแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ คราบสกปรกที่ติดที่กระเป๋า จะหลุดออกไหมนะคะ ใช้มิกวันนะคะ สเปรย์น้ำนมทำความสะอาดกระเป๋า ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังที่หลังจากที่ใช้มิกวันนะคะ สเปรย์ทำความสะอาดเครื่องหนังของร้านมีมีซักอบรีด ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียวนะคะ สีแจ่มขึ้นใสขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในก็สะอาดนะคะ ดูสายนะคะ สะอาดคราบสกปรกคราบ ขี้ไคลที่ติดตามกระเป๋าก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ มิกวัน ฉีดและเช็ดเสร็จในขั้นตอนเดียว ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ